รู้ไหม เห็นไม้จิ้มฟันอันเล็กๆแบบนี้แต่มีประโยชน์ที่คาดไม่ถึงเพียบเลยนะ วันนี้เราเลยคัด 7 ประโยชน์ดีๆมาให้ดูกัน จะมีอะไรบ้างตามมาดูกันเลย วิธีที่ 1 ใช้คั่นฝาหม้อตัวช่วยเทน้ำออกไม่ให้เส้นหล่น แค่แง้มฝาหม้อออกเล็กน้อย แล้วสอดไม้จิ้มฟันเข้าไป ก็จะได้รูเล็กๆไว้เทน้ำออก โดยที่เส้นไม่ไหลหล่นลงมาด้วยจ้า 2. ป้องกันน้ำเดือดล้นหม้อ วิธีนี้ให้วางไม้จิ้มฟันคั่นระหว่างหม้อกับฝาหม้อ ช่องเล็กๆนี้จะเป็นรูให้ไอน้ำเวลาต้มระเหยออกมาทำให้น้ำซุปหรือแกงที่เราต้มไม่ล้นทะลักออกมานอกหม้อ 3. ช่วยทำรูให้ขวดน้ำจิ้ม แก้ปัญหาเทน้ำจิ้มทะลัก ถ้าใครมีขวดน้ำจิ้มที่ปากกว้างๆ หรือเผลอทำฝาปิดหัก ให้นำกระดาษฟอยล์มาปิดฝาขวดแบบนี้ จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันเจาะทำรู แค่นี้ก็ได้รูที่พอดีสำหรับเทน้ำจิ้มหรือซอสแล้ว 4. ตัวช่วยเทซอสสำหรับข้าวกล่อง ใครที่ต้องทำข้าวกล่องให้ลูกๆ แต่ไม่อยากให้ซอสกระจายเลอะกล่องแบบนี้ ให้นำแรปห่ออาหารมาวางบนปากถ้วย แล้วเทซอสลงไป จากนั้นรวบปลายแรปมามัดให้แน่นแบบนี้ ตัดปลายออกให้เรียบร้อย แล้วเสียบไม้จิ้มฟันไว้ตรงหนังยาง เวลาจะใช้ก็แค่ดึงไม้จิ้มฟันออก แล้วเอามาจิ้มที่ถุงได้เลย เราก็จะบีบซอสได้ง่าย ๆ แล้ว วิธีที่ 5 เราจะนำมาทำจุดดึงเทปกาว ตัวช่วยหาปลายเทป เวลาหาปลายเทปกาวที่เปิดใช้แล้วไม่เจอ แนะนำให้ลองเอาไม้จิ้มฟันมาตัดปลายแหลมออกทั้งสองด้าน แล้วเอามาคั่นไว้ที่ปลายเทป ต่อไปเวลาจะใช้ก็ไม่ต้องงมหาปลายอีกแล้ว วิธีต่อมาใช้เก็บผักผลไม้ที่ตัดแล้วใช้ไม่หมด เวลาใช้ผักผลไม้อย่างเลมอน แตงกวา แครอทไม่หมด ก็สามารถนำส่วนที่เหลือ และส่วนหัวที่ตัดไว้มาประกบกัน แล้วใช้ไม้จิ้มฟันกลัดติดกันไว้ จะช่วยคงความสดให้ผักผลไม้ได้ วิธีสุดท้ายใช้ย่างหรือทอดไส้กรอกให้พลิกง่าย และเป็นระเบียบ พวกไส้กรอกค็อกเทลอันกลมๆเล็กๆ ค่อนข้างพลิกกลับด้านยากเวลาทอด แต่หากเสียบไม้จิ้มฟันให้ไส้กรอกติดกันแบบนี้ จะทำให้พลิกกลับด้านได้สะดวกขึ้น แถมวางได้เป็นระเบียบด้วย เป็นยังไงบ้าง 7 วิธีที่เราหามาฝาก ใครชอบวิธีไหนก็ลองเอาไปทำตามกันได้เลย